ในวันที่สามนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันอันตรายจากสัตว์น้ำค่ะ เด็กๆเคยเห็นข่าวแบบนี้ไหมคะ ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าแมงกระพรุนค่ะ แมงกระพรุนนะคะจะอาศัยอยู่ที่ทะเลนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ เขาจะขึ้นมานะคะ ถ้าเด็กๆไปเที่ยวที่ทะเลต้องระมัดระวัง พิษของแมงกระพรุนนะคะ สามารถทำให้เกิดแผลที่ไหม้นะคะ ผิวหนังเราได้นะคะ อันตรายมาก บางคนถึงขนาดต้องได้ตัดขานะคะ ต้องอันตรายจริงๆให้ระมัดระวัง การปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเราเจอแมงกะพรุนเขาให้เอาผักบุ้งทะเลขยำทานะคะ เป็นไปได้ถ้าเด็กๆไปเล่นน้ำทะเลเนาะ ถ้าฝนตกต้องรีบขึ้นเลยนะคะ ตัวต่อไปก็คือ อันนี้คือเรียกปลาปักกระเป้านะคะ ปลาปักเป้าเนาะ เป็น เป็นปลาที่อยู่ทั้งในน้ำจืดและก็น้ำทะเลนะคะ บางประเทศเขานิยมเอามากินนะคะ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ที่ประเทศไทยเราก็มีคนกิน พิษของปลาปักเป้านะคะ ทำให้เลือดนะคะ หดตัวนะคะ สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ ต้องระมัดระวังในการรับประทาน แล้วก็ตัวนี้เขียวๆน่ารักน่ารักเนี่ย เขาเรียกว่าปลากระเบนค่ะเด็กๆ ปลากระเบนนะคะ เขาจะมีเมือกนะคะ ตรงแถวบริเวณหางแล้วก็ผิวหนังด้านบนนะคะ ที่เป็นพิษนะคะ สามารถทำอันตรายให้กับคนที่ไปโดนหรือสัมผัสนะคะ ส่วนข้างหลังที่เป็นหางเขานะคะ เป็นตะขอแหลมสามารถแทงเสียชีวิตได้นะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ ถ้าดูตามภาพ อันนี้คืองูทะเล งูทะเลบางบางชนิดนะคะ ก็จะมีพิษร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่คุณครูนิวง อันนี้เขาเรียกว่าหอยเม่น หอยเม่นนะคะ ก็จะเป็น สัตว์น้ำทะเลอีกชนิดหนึ่งที่มีอันตรายนะคะ มีพิษนะคะ ถึงแก่ชีวิตด้วยเหมือนกัน เป็นแค่บางชนิดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดฝนตกเนี่ย ถ้าเราไปณทะเลหน้าฝนเนี่ย เขาจะขึ้นมาเวลาฝนตกนะคะ ถ้าเราไปโดนนะคะ ต้องผ่าตัดออกนะลูก เพราะว่าเรามองดูเหมือนมันแข็งนะคะ แต่จริงๆ ถ้าถ้ามันทะลุเข้ามาในผิวหนังแล้วมันหักคาเนี่ย มันอ่อนนะคะ คุณครูเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันตอนครูดูคลิปนะคะ ต้องได้ผ่าออก มันไม่สามารถเอาออกได้นะ แล้วก็สัตว์ทะเลอีกชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายและน่ากลัว ซึ่งจริงมันก็ไม่ได้พบกันได้ง่ายๆ ก็คือปลาฉลามนะคะ ก็เป็นสัตว์ทะเลที่ออกล่าเป็นฝูงก็อันตรายนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเด็กๆในชีวิตประจำวันมีโอกาสไปทะเลก็ต้องระมัดระวังนะ ป้องกันอันตรายจากสัตว์น้ำเหล่านี้นะคะ